เอาลงกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้มา ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ใน Minecraft นั่นเองนะครับผมสำหรับหน้าปกแรกเลยนะครับผมก็เขาบอกไว้ว่าแบบ don't hit the bell นะครับหรือแบบอย่าลั่นระฆังอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เราจะไปลองดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะอย่างแรกเราต้องสร้างโลกใหม่นะครับผมซึ่งเราก็จะปรับให้มันเหลือแค่ TNT นะครับอันนี้คือเอาออกนะครับผม glass block นี้ไม่เอาแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น TNT นะครับโอเคมาประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะเอาเป็น TNT แค่2อันแล้วกันนะครับแล้วก็ bedrock 1น่าจะโอเคเนาะทีนี้ก็สร้างเลยดีกว่าครับโอเคครับผมมาแต่นี่ผมจะกัน lag นะครับก็เดี๋ยวปิด shader ก่อนบอกตรงๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอยากได้คอมใหม่มากเลยนะเพราะแบบ Minecraft ที่ผมเล่นทุกวันนี้เนี่ยผมเล่นแบบใช้งานคอมคุ้มสุดๆนะฮะ frame rate ตกบ่อยมากเลยนะครับผมก็เลยแบบอยากได้คอมใหม่มาเล่น Minecraft นั่นเองนะครับก็ปิดตรงนี้เป็น peaceful ก่อนละกันนะครับโอเคครับผมมาอย่างแรกเนี่ยผมจะทำเป็นพื้นที่ก่อนนะครับก็เดี๋ยววางเป็นประมาณนี้ก่อนนะพื้นที่สำหรับวางแบบระฆังไว้นะครับผมเป็นประมาณนี้ก็น่าจะได้นะครับทีนี้เนี่ยเราก็จะเอา bell หรือระฆังนะครับผมวางไว้ตรงกลางแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยpressure plate นั่นเองนะครับโอเคผมทีนี้ผมจะวาง villager ไปสักกี่คนเดียสัก3เนาะเอ้ยตรงนี้ผิดวางตรงนี้โอเค2 3นะผมมาตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเราลั่นระฆังล่ะครับมันจะเป็นยังไงฮะเอาว่าเรามาลองเลยดีกว่านะครับ3 2 1ลั่นไปเลยครับจังหวะนี้ปึ๊บเอาละนี่ครับผม <laughs> เดินฮะเดินหนีไปฮะจังหวะนี้เหยียบไปที่เรียบร้อยนะครับผมบึ้มไป โอ้ยเดี๋ยวผมว่าผมสัมผัสได้ถึงความแหลก โอ้โหปิดครับปิดโอ้โหดีนะผมเอาแค่2ชั้นนะครับไม่งั้นแบบแหลกกว่านี้แน่เลยว่ะคุณผู้ชมพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมฮะว่าถ้าลั่นระฆังมันจะเป็นยังไงครับผมก็ตามนั้นเลยนะฮะโอเคครับผมมาเราไปดูหน้าปกอย่างต่อไปกันเลยดีกว่านะครับก็สำหรับหน้าปกนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าบล็อกไหนเนี่ยจะรอดจากแรงระเบิดนะครับผมซึ่งก็จะเป็นวิธีการแบบว่าดัน TNT รวมเข้าไปกับบล็อกเลยนะครับผมทีนี้บล็อกที่เราจะลองอันแรกเอาเป็นอันนี้เลยเป็นแบบแร่ netherite นะครับผมแล้วก็ต่อไปเอาอะไรเดียไม้ไหมไม้ซะหน่อยแล้วกันนะครับ anvil มาโอเคครับผมก็ผมเลือกมาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับมาเดี๋ยวผมจะ test ไว้สักตรงไหนดีอะตรงนี้แล้วกันเนาะแบบมันโล่งๆดีนะครับเอาล่ะมาเริ่มจากอันแรกเลยนะครับก็จะเป็นบล็อกนี้นั่นเองครับผมทีนี้เราก็จะวาง TNT แล้วก็เตรียมดันไว้นะครับผมตรงนี้เนี่ยน่าจะต้องมีบล็อกแบบวางไว้ปึ๊บจากวันนี้ผมจุด TNT นะครับแล้วก็ดันไปแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่รวมกันนี่หว่าแป๊บนึงนะผมว่าผมทำผิดว่ะเอ้ยแต่มันไม่พังครับประเด็นแต่เอาใหม่ผมอยากให้แบบมันดันแล้วรวมกันอ่ะมันน่าจะต้องเป็นแบบดันบล็อกเข้ามาแบบนี้ปะแล้วก็ตรงนี้เป็นบล็อกครับผมโอเคมาเดี๋ยวลองใหม่นะครับจังหวะนี้จุดไปนะครับแล้วก็ดันแบบนี้นี่ไงรวมเข้าด้วยกันนะครับจังหวะนี้ระเบิดไปตุ้มนี่ครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมก็แง่ละฮะมันคือบล็อกที่แบบแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแต่อย่างต่อไปผมเดี๋ยวจะลองเป็นทีนี้เราจะลองเป็นบล็อกไม้นะครับผมก็จุดนะครับผมแล้วก็ดันแบบนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวผิดอีกแล้วอ่ะ <laughs> ผิดคิวฮะโอ้โหบึ้มไปครับผมเอาใหม่เอาใหม่ตรงนี้จะเป็นไม้นะครับ TNT แล้วก็บล็อกครับผมวางแบบนี้เลยนะฮะเอาล่ะมาจุดนะครับผมแล้วก็ดันแบบนี้ครับฟิวชั่นเข้าด้วยกันนะครับผมตุ้มมาพังไปนะครับผมต่อไปลองเป็นทรายมั่งแล้วกันมาทรายนะครับแล้วก็เตรียมดันครับผม TNT แล้วก็บล็อกกันไว้แบบนี้นะครับทรายจะรอดหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันครับจังหวะนี้ต้อง test ครับจุดไปนะผมแล้วก็ดันเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับทรายจะรอดหรือเปล่าตุ้ม <laughs> ซ้ายก็ไม่รอดนะครับผมมาอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ anvil นั่นเองนะครับผมวาง piston แบบนี้นะครับผมanvil TNT นะครับผมแล้วก็บล็อกมาได้หรือเปล่านะจังหวะนี้จุดไปครับแล้วก็ดันปุ๊บเอ้ยเดี๋ยว <laughs> มันดันไม่ไปนี่หว่ามันหนักนะครับโอ้โหอันนี้บึ้มแน่นอนตุ้มเฮ้ยแต่ anvil ไม่พังครับอ๋อผมนึกออกแล้วก็คือตรงนี้เนี่ยเราจะวาง TNT ใช่ไหมคุณผู้ชมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะต่อขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือเราจะจุดนะครับผมแล้วก็วางให้มันลงมาแบบนี้ทับไปครับผมจังหวะนี้ระเบิดตุ้มเอาล่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผมก็ 2 อย่างนะครับผมที่ทนแรงระเบิดได้ก็จะมีอันเนี้ยนะครับผมมันอ่านว่าอะไร Ancient Debris เหรอนะครับผมแล้วก็ Anvil นั่นเองนะฮะสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแบบว่า Wither กับ Iron Golem แบบกลับหัวนะครับซึ่งเออว่ะผมยังไม่เคยเอา 2 ตัวนี้มากลับหัวดูเลยนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงอย่างแรกเลยเราต้อง name tag มาเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับก็เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเราใช้ชื่อนี่ก็ได้นะมันออกเสียงว่าอะไรกรุมเหรอกรุมหรือกรัมเนี่ยแหละฮะไหนลองดูนี่จังหวะนี้คลิกขวาไปครับเฮ้ยเนี่ยแล้ว golem กลับหัวครับผมโอเคเพื่อนมุมนั้นสบายดีไหมเฮ้ยผู้ชมรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะดูดิมันมองแบบเนี้ย <laughs> ว่าแต่ว่า iron golem เอาหัวถูพื้นครับดูดิเจ็บหัวไหมเพื่อน <laughs> เอาหัวถูพื้นแบบเนี้ยโอเคครับผมมาอย่างต่อไปเราจะเสก Wither นะครับก็ใช้เป็น soul sand นะครับหัว Wither นั่นเองครับผมจังหวะนี้ก็วางไปนะฮะ1 2 3 4ครับผมแล้วก็วางหัวแบบนี้เลยเอ้ยเดี๋ยวผิดด้านเหรอน่าจะเป็นด้านนี้1 2 3ครับผมมาจังหวะนี้ใส่กลุ่มเข้าไปนะครับนี่ <laughs> กลับหัวครับผมเฮ้ยรู้สึกแปลกๆอ่ะนี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ยรู้สึกแบบไม่คุ้นเลยฮะบอสใหม่หรือเปล่าครับ <laughs> ตุ้มระเบิดไปครับจังหวะนี้คุณผู้ชมดูดิ <laughs> มันดูแปลกไปมากๆเลยครับหัวกลับแบบเนี้ยนะครับผม What the fuck เฮ้ยผมกลัวหมู่บ้านมันจะเละว่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะครับเป็น peaceful ครับผมเฮ้ยเป็นอะไรที่แบบไม่คุ้นตาเลยนะครับ Wither แบบกลับหัวอะไรเงี้ยโอเคครับผมสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบว่าสุดยอด Minecraft Logic ของเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่คุณผู้ชมรู้นะครับว่า Minecraft Logic เนี่ยมันแปลกอยู่แล้วนะครับก็อย่างอันนี้เนี่ยแคมป์ไฟนะครับผมมันมีไฟอยู่ใช่ไหมเวลาเราโดนเนี่ยอันนี้ก็จะเจ็บนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ปกติแบบที่มันสมควรจะเป็นนะครับผมแต่ว่าฮะเดี๋ยวผมจะวางอันนี้ครับผมเป็น stone cutter นะครับเป็นด้านนี้ดีกว่ามาแล้วก็เป็น trapdoor แบบนี้นะครับแล้วก็ประตูแบบนี้เอ้ยไม่ใช่แบบนี้ครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบเก้าอี้ใช่ไหมซึ่งถ้าจากที่เราดูแล้วเนี่ยตรงนี้มันแบบมันเป็นไปเรื่อยใช่ไหมคุณผู้ชมแบบกำลังหมุนด้วยนะพร้อมจะสับเราอะครับผมแต่ว่าถ้าเราขึ้นไปเราจะโดนสับหรือเปล่านะครับมาดูกัน3 2 1ขึ้นไปครับปุ๊บนี่ไม่เป็นไรเลยฮะคุณผู้ชมเป็นอะไรที่แบบงงมากๆนะครับแล้วลุงอะไรเนี่ยลุงมองอะไรวะเนี่ยฮะคือจากที่ดูนี่คือแบบเราโดนสับระหว่างขาแล้วนะคุณผู้ชม แต่เราไม่เป็นไรเลยฮะซึ่งแบบยอดครับผม Minecraft Logic มันสุดยอดนะฮะและสำหรับปกอย่างต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเป็นการสร้างประตู The End นะครับผมแล้วก็แบบมี beacon อยู่ข้างในอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งเราจะมาลองทำกันดูดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงฮะอย่างแรกเราก็ต้องเอาบล็อกอะไรมาสักอย่างก่อนนะครับก็เอาเป็นแร่เหล็กแล้วกันมาแล้วก็ beacon นะครับผมวางไปแบบนี้นะครับขั้นต่ำมันต้องเป็น9บล็อกนี้ใช่ไหมวางเข้าไปมันก็จะติดนะครับผมปึ๊บแต่ว่าถ้าตามหน้าปกมันจะเป็นแบบวางไป 9 อันเลยนะก็น่าจะต้องขยายมาหน่อยครับขยายมาแบบนี้นะครับผมไม่เดี๋ยวรู้สึกมันแสบตาจังเลยอ่ะคือตรงนี้แบบแดดมันลงแบบเปรี้ยงๆเลยฮะมันแบบแสบตามากเลยแต่ช่างมันนะครับผมก็จะวางไปแบบนี้เลยนะครับนี่โอ้โหเฮ้ยมันแสบตาเกินจริงนะเนี่ยแป๊บนึงปิดก่อนดีกว่าเผื่อใครเนี่ยดูคลิปในที่มืดนะครับแบบตาบอดก่อนนะครับผมแสงมันพุ่งอะไรเงี้ยโอเคผมไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าเป็น shader มันจะเป็นยังไงเนี่ยมาตอนนี้เราก็จุดอันนี้ครบ 9 อันแล้วนะครับต่อไปก็เราจะมาทำประตู end portal กันนะครับก็เดี๋ยวผมจะสร้างไว้ด้านบนนี้เลยแล้วกันเนาะวางไปแบบนี้เลยนะครับผมมาผมก็ไม่แน่ใจว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะผมมีแต่ต้องลองแล้วอะเดี๋ยวทุบตรงนี้ออกก่อนปึ๊บเอาล่ะมาเหลือแต่วางแล้วครับใส่เข้าไปนะครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาล่ะมาลูกสุดท้ายนะครับใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับผมเฮ้ยแสงมันทะลุว่ะคุณผู้ชม คือแบบมันเป็นประตู The End ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบมีแสง beacon พุ่งทะลุมาด้วยนะครับเฮ้ยอย่างเฟี้ยวนะครับผมนึกว่ามันจะทำไม่ได้เนี่ยอันไหนลองลงไปดิฟืบเอาละฮะก็ warp มาแบบปกตินะครับผมเดี๋ยวกลับไปดีกว่าเนาะเฮ้ยแต่มันเท่จริงนะคุณผู้ชมดูดิเป็นประตู warp ไป The End ที่แบบมีแสงพุ่งออกมาแบบนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถใส่กระจกเพื่อเปลี่ยนสีได้นะฮะไหนขอลองหน่อยซิเปลี่ยนสีไปครับนี้ส้มเหลืองเขียวฟ้าอะไรอย่างงี้นะครับผมคือแบบไล่แบบ RGB เลยอ่ะประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยก็สวยดีเหมือนกันนะ <laughs> ถ้าใครอยากได้ประตูไป The End ที่แบบเฟี้ยวไม่เหมือนใครนี่ก็ลองทำแบบนี้ได้นะครับผมสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำคอมพิวเตอร์กันนะครับซึ่งจะเป็นแบบคอมพิวเตอร์ยุคเก่าอ่ะคุณผู้ชมแบบที่แบบว่าจอขาวๆใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะสร้างไว้ตรงนี้ละกันนะครับวิธีการสร้างนะครับผมไม่ยากเลยครับอย่างแรกก็ขุดบล็อกหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะวางเป็นแบบบันไดมาแบบนี้นะครับฟืบแล้วก็อาจจะต่อเป็น slab แบบนี้นะครับผมทีนี้นะผมอย่างแรกเลยเนี่ยผมจะวางเป็น shulker สีขาวมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะเล็งไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันแล้วก็เสก armor stand นะครับผมให้มันลงไปเฮ้ยเดี๋ยวมันผิดด้านอ่ะไปเรื่องเปลี่ยนก่อนโอเคครับผมเอาใหม่นะฮะก็เล็งประมาณตรงนี้นะครับผมเสกลงไปเฮ้ยไม่ลง <laughs> มาเลยหรือต้องประมาณตรงนี้วะฟืบเอาละลงมาแล้วครับแล้วก็ประมาณตรงนี้แล้วกันฟืบโอเคอันนี้แบบผมไม่ชัวร์ว่ามันจะเป๊ะหรือเปล่านะครับก็เอาหัว skeleton เนี่ยคลิกขวาใส่เข้าไปครับเฮ้ยได้อยู่นะดูดิคีย์บอร์ดของเราเป๊ะเลยครับโอ้โหผมไม่คิดว่าผมจะทำได้ว่ะสุดยอดจริงเลยเอาละเราได้คีย์บอร์ดแล้วใช่ไหมต่อไปก็จะเป็นแบบว่าเป็นตัวแทนคอมของเรานะครับก็จะเป็น diorite wall นะครับผมแล้วก็ตรงนี้น่าจะต้องมีเมาส์ด้วยครับก็เป็น stone bottle แล้วกันวางแบบนี้นะครับแปะด้านหลังสักนิดนึงนะครับผมมาได้แล้วสำหรับตัวคอมนะครับต่อไปเนี่ยเราจะเอา command block มานะครับผมมาสำหรับคำสั่งนี้เนี่ยเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับก็มันจะเป็นแบบป้ายนะฮะแปะปุ่มไปนะครับแล้วกดมาเลยนี่ก็จะเป็นป้ายที่ชื่อว่า Windows นะครับซึ่งเราก็จะแปะไปแบบนี้เลยนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมอย่างต่อไปเนี่ยเราจะใส่แบบว่าเป็นหมึกเรืองแสงไปนะครับแล้วก็ใส่สีเนี่ย cyan เนาะนะครับผมใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูแสบตาเหมือนกันนะตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะเหลือเก้าอี้อ่ะเดี๋ยวผมทำเก้าอี้นั่งได้ด้วยแล้วกันอย่างแรกเลยก็คือเอารถรางลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อไปก็ดันบันไดครับผมดันบันไดลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ปิด trapdoor ไปครับอันนี้คือแบบ basic ที่สุดแล้วนะครับผมที่เราจะทำได้เนี่ยอันนี้วางอันนึงก็ได้นะครับขึ้นมาแบบนี้ผมกดนั่งไปครับและนี่คือโต๊ะคอมของเรานะครับผมซึ่งเดี๋ยวดูตอนกลางคืนดีกว่ามา time set สัก midnight เลยครับนี่จอคอมแบบเวลาเล่นเกมตอนกลางคืนนะครับมันก็จะสว่างจ้าแบบนี้เลยผมอาจจะทำให้เราเนี่ยแสบตาได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นเกมกันตอนเช้าแล้วกันนะผมนี่เป็น 6,000 นะครับก็ถือว่าเฟี้ยวดีนะเอาไปลองสร้างกันได้ครับแบบตกแต่งห้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมและอย่างสุดท้ายนะครับเราจะมาดูตามหน้าปกเลยครับผมก็จะเป็นแบบ NPC แบบแปลกๆนะครับซึ่งแบบมันดูน่ากลัวนะครับผมวิธีนะครับผมที่จะทำให้ NPC เนี่ยเป็นแบบหน้าปกนะครับก็คือเราจะต้องไปต่อยมันครับสวัสดีลุงจังหวะนี้ขอต่อยนะครับตุ้มนี่ครับผมต่อยไปปุ๊บมันจะโกรธนะครับซึ่งหัวมันจะใหญ่มากครับแล้วก็แบบดูน่ากลัวด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองดูใหม่นะจังหวะนี้ต่อยไปแบบนี้เลยนะครับนี่มันจะระเบิดแบบนี้ครับผมหัวโคตรใหญ่อะเหมือนแบบนึกถึง NF เลยอะแบบมวลหัวใหญ่เลยแบบนี้นะครับเอาเป็นว่าผมจะลองเสกลุงแบบใกล้ๆแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่ลุงมันจะแบบมาไล่งับนะครับผมดูดิกินแล้วแบบเหลือหัวไว้โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยครับเดี๋ยวลองวางแบบเยอะๆเลยนะครับจังหวะนี้ไหนดูซิโอ้โห หนังสยองขวัญหรือเปล่าครับเนี่ยดูดิมันกินแบบเรียบเลยฮะโอ้โหอะไรขนาดนั้นน่ะโหดมากนะครับผมดูดิโอ้โหศพเกลื่อนกลาดเลยครับน่ากลัวจริงๆนะครับผมแต่ว่ามันมีวิธีเปลี่ยนกลับนะครับวิธีเปลี่ยนให้ลุงที่แบบกำลังเกรี้ยวกราดเนี่ยกลับเป็นลุงปกตินะครับก็คือโยนบล็อก emerald ไปครับฟืบมันจะระเบิดแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งรอบๆเนี่ยก็จะกลายเป็น emerald นะครับซึ่งเราสามารถใช้แบบปั๊มได้นะอย่างลุงตัวนี้นะครับโยนไปปุ๊บเอ้ยเลยใจเย็นลุงยืนนิ่งๆก่อนโยนไปครับตุ้มเอาล่ะนี่มันก็จะมี emerald โผล่มาเยอะเลยนะครับผมซึ่งการแปลงร่างกลับนี้นะครับผม damage ค่อนข้างจะเยอะเลยนะเดี๋ยวผมจะลองแบบเสกไว้เยอะๆแล้วกันจากวันนี้นะครับผมเสกลุงไว้ประมาณนี้แล้วก็ต่อยไปทีนึงนะครับผมนี่ โอ้ยเดี๋ยวระเบิดอย่างนี้เลยเหรอโอ้โห what the fuck villager นะครับผมแล้วก็ต่อยให้มันโกรธนะครับผมอย่างต่อไปก็โยนอันนี้ไปฟืบตุ้มระเบิดนะครับโอ้โหดูดิพุ่งแบบหายไปไหนวะพุ่งแบบโหดเหมือนกันนะอยากรู้แรงแค่ไหนเดี๋ยวจะ summon iron golem มาตรงนี้ก่อนนะครับ iron golem ใช่ไหมแล้วก็เสกไอ้พวกนี้มาครับจากวันนี้ก็ต่อยไปครับผมโอ้โห ตายเลยป่ะโอ้โหเดี๋ยวกระเด็นไปนู่นเลยครับสุดยอดจริงๆนะฮะเฮ้ยแต่เสียงมันดังมากเลยอ่ะนี่ขนาดเบาแล้วนะสัก5แล้วกันครับจากวันนี้เอาเหยียบแบบเยอะๆเลยนะครับต่อยไปแบบนี้เลยครับผมโอ้โห ดูดิบ้านหายเลยครับ What the fuck คือแบบมันโหดมากๆเลยนะครับผมก็คือแบบว่าอย่าไปทำให้แบบมันเกรี้ยวกราดนะครับเดี๋ยวผมลองไป survival ดูแล้วกันอยากดูมันโหดแค่ไหนนะครับมาไหนลองดูดิวิ่งมาครับเจ้าวันนี้วิ่งแบบเร็วอยู่เหมือนกันนะนี่ก็จะโดนกัดนะครับผมถ้าไม่อยากตายก็โยนอันนี้ไปครับนี่ก็จะระเบิดแบบนี้เลยนะครับแล้วแบบเราก็จะเอา emerald มาฟรีๆเลยครับนี่โคตรรวยครับเอาละครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับ Data Pack นี้เนี่ยเดี๋ยวใส่ลิงก์โหลดไว้ให้นะครับผมสำหรับคนอยากไปลองเล่นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ